แต่โชคสำหรับชาวราศีเมถุนนั้นตัวเลขมาจาก โทรศัพท์มือถือแชทที่คุณเพิ่งคุยกับเพื่อนไป ความรักนั้นอาจจะอยู่ห่างไกลกับแฟนและคู่ครองหน่อยเพราะต้องใช้เวลาหรือให้เวลากับงานมากเป็นพิเศษนั่นเอง อย่าทำอะไรที่มีความรู้สึกว่าไม่ให้เกียรติคนอื่นนะครับ จะเกิดปัญหาตามมาภายหลังนะครับโชคลาภสำหรับชาวราศีเมถุนนะครับประจำวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้ครับชาวราศีเมถุนครับถ้าถามว่ามีโชคหรือไม่เนี่ยบอกได้เลยว่าชาวราศีเมถุนนั้น มีเกณฑ์ที่จะมีโชคอยู่นะครับยังคงได้รับโชคลาภเข้ามาส่งเสริมอยู่ในดวงชะตาสำหรับชาวราศีเมถุน แต่โชคสำหรับชาวราศีเมถุนนั้นตัวเลขมาจาก โทรศัพท์มือถือแชทที่คุณเพิ่งคุยกับเพื่อนไปไปไป มายังไงล่ะทีนี้งงกันเลยทีเดียวนะครับขอให้คุณไปดูแชทล่าสุดนะครับที่คุณคุยกับเพื่อนสนิทย้ำว่าต้องเป็นเพื่อนสนิทเพื่อนที่คุณรักมากๆหรือไลน์กรุ๊ปของเพื่อนๆนะครับคุณคุยอะไรกันไว้ตัวเลขมาจากไหนหรือเพื่อนซื้อเลขอะไรตามเพื่อนได้เลยจ้ะหรือนะครับให้ดูช่วงเวลาว่าก่อนที่คุณจะหลังจากดูคลิปนี้เสร็จแล้วคุณสนทนากับเพื่อนคุณนั้นตอนกี่โมงเอาเลขเวลาตอนนั้นหรือได้ใช้การโทรศัพท์หากันนานกี่นาทีเอาตัวเลขนั้นไปเสี่ยงโชคได้เลยจ้ะรอบนี้เมถุนมาเป็นตัวเลขแปลกๆนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่น่าเชื่อว่าก็มีโอกาสที่ได้จากตรงนี้ด้วยเหมือนกันโดยสรุปก็คือซื้อตามเพื่อนหรือจากแชทจากการพูดคุยกับเพื่อนนั่นเองนะครับดูตัวเลขเหล่านั้นเอามาเสี่ยงโชคจ้ะและในช่วงต้นเดือนในปักแรกของชาวราศีเมถุนเนี่ยนะครับในเดือนพฤษภาคมชาวราศีเมถุนเนี่ยก็ยังคงมีโชคในเรื่องของการงานเข้ามาอยู่บ้างนะครับแต่เป็นเรื่องของความรักนั้นอาจจะอยู่ห่างไกลกับแฟนและคู่ครองหน่อยเพราะต้องใช้เวลาหรือให้เวลากับงานมากเป็นพิเศษนั่นเองงานสำเร็จดีแต่ห่างไกลคู่ครองคนโสดโสดไปก่อนจะดีนะครับแต่ถ้าคนที่มีคนมาจีบมีคนมาชอบผมบอกได้เลยว่าปล่อยเขาจีบไปอีกนิดนึงนะครับอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปปฏิเสธหรืออย่าเพิ่งตอบรับอะไรให้เขาใช้ความพยายามพิสูจน์ตัวเองมากกว่านี้หน่อยเพราะว่าขออีกหนึ่งเดือนนับจากนี้เพราะในช่วงนี้คนรักที่เข้ามาอาจจะเป็นยังไม่แน่นอนยังไม่ชัดเจนหรือหลงไหลจนยังไม่มีความชัดเจนในเรื่องของความรักนั่นเองครับแต่ในไพ่พยากรณ์ปักนี้นะครับชาวราศีเมถุนเป็นอย่างไรไพ่บอกได้เลยว่าต้องฝากระมัดระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าได้ไพ่พญางูที่เข้ามาฉกพระพุทธ เข้าฉกพระศกนะครับไพ่ใบนี้เนี่ยบ่งบอกถึงการที่คุณจะทำอะไรต้องไม่ข้ามหน้าข้ามตาผู้หลักผู้ใหญ่ต้องไม่ข้ามหน้าข้ามตาคนที่เขาทำหน้าที่เดิมมานะครับทำอะไรต้องปรึกษาคนที่เขาเคยทำมาก่อนหรือผู้มีประสบการณ์ปรึกษาหัวหน้าและเจ้านายอย่าทำอะไรข้ามขั้นตอนอย่าทำอะไรที่มีความรู้สึกว่าไม่ให้เกียรติคนอื่นนะครับจะเกิดปัญหาตามมาภายหลังนะครับและอีกหนึ่งความหมายของไพ่ใบนี้นะครับในเรื่องของเจ้าที่เจ้าทางบ้านช่องห้องหอขอให้ทำความสะอาดปัดกวาดให้ดีหน่อยนะครับเพราะมีเกณฑ์ที่จะมีงูเงี้ยวเขี้ยวขอนสัตว์มีพิษเข้ามาในบ้านด้วยต้องฝากระมัดระวังเอาไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ หากชอบคลิปนี้แล้วก็กด subscribe ติดตามไว้ด้วยนะครับ กับช่องดวงเด็ดเด็ดดวงกับพี่หมอท๊อปและกดกระดิ่งติดเอาไว้นิดนึงนะครับ เพราะว่าถ้าอัปเดตดวงเมื่อไหร่ อัปเดตโชคเมื่อไหร่คุณจะได้ติดตามและทันเหตุการณ์ทุกงวดทุกโชคสำหรับคุณครับ กับดวงเด็ดเด็ดดวงและพี่หมอท๊อปครับ
บูชาธนบัตรขวัญถุง ตระกูลเศรษฐีร่ำรวยเงินทอง จากวัดห้วยมงคล เหมาะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่ต้องการให้ค้าขายร่ำรวย ให้ใส่ไว้ตรงที่เก็บเงิน จะทำให้เงินงอกเงยเป็นสิบเท่า หรือท่านที่การเงินขัดสนให้ใส่ไว้ในกระเป๋าสตางค์จะช่วยให้มีเงินเข้ากระเป๋าไม่ขาดสาย สนใจโทรสั่งจองไว้บูชาได้ที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด เก้า หก หก ห้า